สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟยะลา จุดเริ่มต้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสนุก ไปดูกันเลย
สถานีรถไฟยะลา ประตูสู่การเดินทางที่เชื่อมโยงผู้คนและความฝันเข้าด้วยกัน สถานีรถไฟของเราพร้อมให้บริการด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจุดซื้อตั๋ว ร้านค้า วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และตุ๊กๆ ที่พร้อมให้ใช้บริการ และพื้นที่พักผ่อนสำหรับผู้โดยสารทุกคนค่ะ
ในช่องจำหน่ายตั๋วของเรานะคะ จะมีเปิดให้บริการทั้งหมดสี่ช่องด้วยกัน
และแต่ละช่องเปิดจำหน่ายตั๋วประจำวันและจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าค่ะ
รู้กันไหมคะว่าในการจองตั๋วสามารถจองตั๋วภายใน 180 วันหรือ 6 เดือน และกฎระเบียบของการจองตั๋วเราไปดูกัน 1 ในกรณีในการยกเลิกตั๋ว สามารถมายกเลิกตั๋วภายใน 3 ชั่วโมงก่อนรถออกนะคะ แต่จะถูกหัก 70% 2 ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนแปลงวันเดินทาง สามารถมาเปลี่ยนแปลงก่อนวันเดินทาง 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมง และในการเปลี่ยนแปลงตั๋วจะมีการคิดค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ก่อน 3 วันเดินทางคิด 20% ก่อน 2 วันเดินทางคิด 30% และก่อน 1 วันเดินทางคิด 50% นะคะ และทุกคนรู้กันไหมคะว่าในการซื้อตั๋วต้องใช้อะไรกันบ้าง ไปดูกัน สิ่งแรกที่ทุกคนต้องเตรียม 1 บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต ในกรณีที่ใครลืมบัตรประชาชน สามารถใช้แอปไทย ID ได้เลยค่ะ สำหรับผู้โดยสารท่านไหนนะคะ ที่มีสิทธิประชารัฐ สามารถแจ้งพนักงานหน้าช่องได้เลยว่าเรามีสิทธิประชารัฐ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ของตัวเองนะคะ การชำระเงินนะคะ เรารับการชำระเงินทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินสด การสแกนจ่ายผ่าน QR code หรือใช้บัตรเครดิต ในกรณีที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ ขั้นต่ำต้อง 500 บาทขึ้นไปค่ะ
สถานีรถไฟยะลาของเรายังมีมาตรฐานความปลอดภัย และใส่ใจในการดูแลทุกการเดินทาง ให้คุณมั่นใจได้ทุกครั้งที่ใช้บริการค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อทำงาน ท่องเที่ยว หรือกลับบ้าน สถานีรถไฟยะลา คือศูนย์กลางที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการนั่นเองค่ะ และยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวที่คุณไม่ควรพลาด ไปดูกันเลย ที่นี่คือตลาดนัดมะพร้าว เสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นตลาดที่ติดรางรถไฟ และเป็นตลาดที่ขายเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดยะลาก็ว่าได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมมาใช้บริการรถไฟกันเยอะๆ นะคะ รถไฟไทยก้าวไปกับคุณในทุกเส้นทาง เพราะรถไฟคือที่หนึ่งของมวลชน